手千古玦恋。
อืม
ชิงมู่ เจ้าตั้งใจจะปิดบังโฮฉือไม่บอกลานางจริงเหรอ
เรื่องนี้ให้นางรู้ไม่ได้ข้าต้องรีบกลับไปยกเลิกงานสมรสครั้งนี้
ชิงมู่ ข้ารู้แล้ว ข้าได้ยินที่เจ้าคุยกับจิงเจี้ยนแล้ว
วางใจเถอะ ข้าไม่แต่งงานกับจิงเจาแน่ข้าจะไปขอยกเลิกการสมรสที่เทียนตี้พระราชทาน
หลังจากนั้นล่ะ
จากนั้น ข้าก็จะกลับมาวังชิงฉือคอยปกป้องเจ้าอยู่เป็นเพื่อนเจ้า
เจ้าก็รู้ว่าเรื่องไม่ง่ายเช่นนั้น เจ้ากับข้าเพิ่งตกลงคบหากันแน่นอนข้าไม่อยากให้เจ้าไปแต่ข้าไม่อยากเห็นเจ้ากังวลด้วยความเป็นความตาย ไปตำหนักสวรรค์คราวนี้ต้องระวังวาจาเทียนตี้เพียงแค่อยากจะได้ทวนไท้ชางของเจ้าเท่านั้น เรื่องพระราชทานสมรสบังคับเจ้าไม่ได้หรอกงั้นก็จะเหมือนกับพวกโจรพิภพล่างแล้วนะสิถ้าเผื่อเกิดอะไรขึ้นถ้าเผื่อเขาจะทำร้ายเจ้าเจ้าอย่าทำอะไรบุ่มบามเจ้ายังมีค่านะ
คำพูดนี้ไม่เหมือนมหาเทพโฮฉือที่รังเกียจข้ามาตลอดเลย
แล้วก็ เจ้าไปตำหนักสวรรค์ห้ามมองจิงเจ้าอีกพูดกับนางคำเดียวก็ไม่ได้ ตอนนี้เจ้าเป็นคนของข้าแล้ว ถ้าหากมีข่าวลืออื้อฉาวอะไรออกมาเจ้ารู้ผลลัพธ์ใช่ไหม
แน่นอน ข้าไม่เพียงจะไม่มองจิงเจ้าเท่านั้นสตรีนางใดข้าก็ไม่มองสักนิด
เจ้าสองคนคบหากันตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าดีใจกับพวกเจ้าจริงๆโฮฉือ เจ้ากับชิงมู่ตกลงปลงใจกันชนะอิจฉาซะจริงจะวางใจเถอะไปตำหนักสวรรค์ในครั้งนี้ข้าต้องปกป้องชิงมู่แน่ จะคอยเตือนเขาทุกเรื่องช่วยเขากราบทูลเจตนาต่อเสด็จพ่อ
ขอบคุณองค์ชายรอง
ไม่ต้องเรียกเขาองค์ชายรองหรอกเรียกชื่อเขาตรงๆก็พอ
จะวางใจเถอะเดี๋ยวข้าก็กลับมา ไปเถอะ
ขอรับ
ฉางเชวี่ย ลูกไม้นี้ของเจ้าวันนี้หมายความว่ายังไง
เออ ฝ่าบาทน้อย บอกท่านตามตรงตอนที่ชิงมู่สร้างจีนไปเขาสั่งไว้ว่าให้พวกเราหาวิธีทำให้ท่านมีความสุขหรือไม่ก็ทำให้ท่านคิดถึงเขายังไงก็ไม่ให้เป็นห่วงเขาจนเกินไปแต่ท่านก็อย่ามีเรื่องอะไรก็เก็บไว้ในใจไม่พูดออกมาล่ะ
งั้นนี่มันวิธีอะไรของเจ้ากันตอนนี้เจ้าทำเอาข้าตื่นตระหนกหวาดวิตกรู้สึกเป็นอันตรายมากๆเลยนะ
เออฝ่าบาทน้อยเป็นความผิดของข้าเองข้าสาบานต่อไปข้าจะไม่ให้ท่านเห็นภาพน่ากลุ้มใจเหล่านี้อีก
เฮ้ย เฟิงรานเข้ามาเถอะไม่ต้องแอบฟังแล้ว
ชิงมู่นี่ก็จริงๆเลยเตรียมอะไรไม่เตรียมต้องเตรียมรูปสาวงามพวกเนี้ยจะว่าเขาคิดอะไรของเขากันแน่
เขาเนี่ยเหรอช่างซื่อบื้อน่ารักเป็นที่สุดไม่รู้วิธีเอาใจผู้หญิงอีกด้วย
งั้นเจ้าชอบอะไรในตัวเขาล่ะ
ข้าชอบที่เขาตรงไปตรงมาโง่เขลาน่ารักฮึกเหิมข้าชอบเขาทุกตรงนั่นแหละ
อ๋อ
ข้าจะพูดเรื่องนี้กับเจ้าทำไมกันนะ
เฮ้ยเจ้าตัวดีของข้าในที่สุดเจ้าก็มีแรงขึ้นมาหน่อยหลังจากที่ชิงมู่ไปเจ้าก็หน้าเนียบคิ้วขมวดทั้งวันเนี่ยไม่ยอมยิ้มเท่าไหร่เลยอะ
เจ้าเห็นท้องของข้าหรือยังวันนี้ข้ากินหมั่นโถไปสองลูกตอนนี้ยังไม่ย่อยเลยเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรอะ
เพราะจิตใจข้าสงบนิ่งดังบ่อน้ำที่ไร้คลื่นนะ
อ๋อ
ฮ่า